สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับจากเหตุการณ์ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยนะรวมตัวชุมนุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยทางด้านพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกเนี่ยนะฮะก็ได้ ให้รายละเอียดบอกว่ามีการนัดหมายชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้านะครับที่แยกราชประสงค์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาแล้วเคลื่อนขบวนไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีผู้กำกับสน.ปทุมวันได้ประกาศแจ้งเตือนว่าการกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายให้ยุติการชุมนุมแต่กลุ่มผู้ชุมนุมกลับเข้าขว้างปาสิ่งของใส่ตำรวจทำลายป้าย ตำรวจได้รับความเสียหายรวมทั้งขว้างประทัดยักษ์ระเบิดปิงปองและสิ่งของต่างๆเข้าไปภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์และรักษาพื้นที่จนกระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแกนนำประกาศยุติการชุมนุมจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ชุมนุมเดินทางไปรวมตัวที่สามเหลี่ยมดินแดงตำรวจที่รักษาการบริเวณนั้นได้ประกาศแจ้งเตือนให้ยุติและแยกย้ายเดินทางกลับแต่กลุ่มผู้ชุมนุมกลับยิงพลุเพลิงพลุไฟลูกแก้วลูกหินขว้างปาประทัดยักษ์และระเบิดปิงปองใส่ตำรวจจึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมสถานการณ์และรักษาพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง ขณะตำรวจสามารถรักษาความสงบไว้ได้เบื้องต้นเนี่ยจับกลุ่มผู้ต้องหาหกรายเป็นหญิงสอง อ่าเป็นชายสองหญิงสี่ในความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพรบควบคุมโรคติดต่อสำหรับการดำเนินคดีตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมทั้งหมดเจ็ดสิบแปดคดีมีผู้ต้องหาอยู่ในข่ายถูกดำเนินคดีสี่ร้อยสามสิบหกคนได้ทำการจับกุมและก็ควบคุมตัวดำเนินคดีแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าราย ในขณะที่พลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเน้นย้ำมาตรการป้องกันเป็นหลักทั้งการป้องกันสถานที่ราชการการป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นและป้องกันไม่ให้มีการพกพาอาวุธหรือสิ่งของอื่นๆที่เป็นอันตรายเข้ามาบริเวณพื้นที่ชุมนุมในการชุมนุมแต่ละครั้งจะมีการตั้งจุดตรวจโดยรอบที่ผ่านมาได้จับกุมผู้กระทำผิดนำพกพาอาวุธตลอดเวลานอกจากนี้กำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นใช้เสื้อเกราะโล่กันกระสุนและอุปกรณ์ต่างๆป้องกันตัวเองสังเกตเห็นว่าตำรวจใช้กระสุนยางใช้แก๊สน้ำตายิงลักษณะวิถีโค้งจากระยะไกลเพิ่มมากขึ้นเพื่อเกิดระยะห่างระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมนอกจากนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการพูดถึงกรณีที่ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมด้วยพลตำรวจโทภัคพงศ์ก็มอบหมายให้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ ซึ่ง ดำเนินการในการตรวจสถานที่เกิดเหตุและเจ้าหน้าที่กลุ่มงานตรวจอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนั้นเนี่ยนะครับกองพิสูจน์หลักฐานกลางเพื่อลงพื้นที่ตรวจเกิดเหตุเน้นสามจุดด้วยกันก็คือบริเวณชั้นล่างสน.ดินแดงที่ปรากฏภาพตามโซเชียลมีเดียจุดที่สองนั้นหน้าโรงแรมปรินสตันอยู่ด้านหลังและห่างจากสน.ดินแดงประมาณแปดสิบเมตรเชื่อว่าเป็นจุดที่เกิดเหตุจุดที่สามบริเวณโค้งโรงบำบัดน้ำเสียเป็นจุดที่ผู้ได้รับบาดเจ็บพร้อมมีกองเลือดนะฮะซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องไปตรวจสอบเรื่องของกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการจำลองสถานการณ์ด้วยนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยครับทุกวันเวลาผ่านการดำเนินการแล้วเนี่ยก็จะมีการแถลงข่าวเนี่ยให้สื่อมวลชนได้รับทราบถึงสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะฮะว่ามีการจับมีการดำเนินคดีกับใครบ้างและมีการปฏิบัติการอย่างไรเพื่อสร้างความกระจ่างชัดและก็ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนแต่ก็ไม่วายนะครับยังมีคนกลุ่มหนึ่งนั้นออกไปปั่นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์เพื่อที่จะทำให้ประชาชนนั้น เข้าใจผิดการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอดเช่นเดียวกันครับ